หมุนหมุนหมุน
แอดหมุนนี่
หมุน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  หมุนอีกหมุนอีกหมุนเยอะๆ
หมุนนี่
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวตอนนี้นะครับโทรถามเขาเขาบอกให้อ้อมมาด้านหลังตู้นะครับเพื่อปิดสวิตช์นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเอ็มด้วยนะจะโดนไฟช็อตหรือเปล่านะทำยังไงครับ
สวิตช์ที่ตู้ซ้ายมือข้างล่างเปิดปิด
เปิดปิดสวิตช์ใช่ไหมเจอแล้วเจอสวิตช์แล้ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เฌอเบ็ทสิครับโอ้โหอันตรายมากเลยดูทางข้างหน้า เฮ้ยโอ้โห สวัสดีครับออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
และนี่คือตู้ไข่ที่อลังการมากครับที่เซ็นทรัลพระราม2โอ้โห โหดมากเลย โอ้เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยครับอ้าวสวัสดีครับอาโอ
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้อาโอก็มาเดินห้างกับเราด้วยครับ
โอ้เหงื่อตกแน่งานนี้
เอาขอเงินหน่อย
ขอเงินอาโออีกแล้วครับผม
โอ้อันละ100เลยนะออมเล็ต
โอ้แต่อันนี้มันเป็นตู้แบบสวยๆนะใบละ100เลยนะเนี่ยโอ้โหมีแต่ของสวยๆครับ โอ้การ์ตูนอะไรบ้างเพื่อนๆรู้จักนะฮะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยอันนี้เป็นมาเวล
อันนี้ BTS
อันนี้ BTS เหรอรถไฟฟ้า BTS อันนี้อะไรไม่รู้ครับน่าจะเป็นนักบาสนะฮะอันนี้เป็นนารูโตะนะฮะ
BTS
อ๋อวันนี้ไม่มีสควิดเกมครับออมเล็ตอยากได้แบบไหนครับ
อยากได้อ่ะ
ออมเล็ตต้องขอตังค์อาโอแล้วอาโอเดินหนีนะ ออมเล็ตไม่รู้จักเลยนะครับการ์ตูนพวกนี้รู้จักแค่ BTS นะแต่ส่วนพ่อเอ็มจะรู้จักนี่ครับมาเวลนะครับ
ออมเล็ต ไปดูข้างล่างกันดีกว่าปะ
ออมเล็ต
โอมีอีกที่หนึ่งสวยมากเลย
โอ้ อาโอบอกว่าพาหนีครับเอาพาหนีครับบอกอันนี้แพงครับอันละ100อาโอบอกจ่ายไม่ไหวนะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างไป ออมเล็ตเซ็งเลยครับออมเล็ตเซ็งเลยครับโอ้โห โอ้ยเซ็งเลยปวดหัวเลย โอ้โห ไปเดี๋ยวลงไปดูชั้นนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะ อาโอเขาก็จะมาช่วยเลี้ยงหลานๆนะครับเพราะเขา ไม่มีลูกนะครับเขาก็เลยมาช่วยเลี้ยงหลานเขาเป็นน้องชายของพ่อเอ็มเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงไปดูชั้นหนึ่งครับ แต่ตอนนี้เขา คิดว่าตุ๊กตาไม่สวยหรือว่า เขาต้องการจะพาหลานๆหนีก็ไม่รู้ครับเพราะว่าตรงนี้มันแพงนะครับ <laughs> โอ้ยลงมาแค่ชั้นเดียวครับเจออีกแล้วครับตรงนี้เป็นตับเลยอุ้ยตรงนี้มีตู้แบบนี้ด้วยครับตู้แบบนี้จะเป็นลักษณะของตู้ไข่ที่ราคาจะไม่สูงนะแต่ถ้าแบบนั้นมันจะเป็นงานพรีเมียมครับราคามันจะสูงนะ เอาแล้วเด็กๆวิ่งแล้วครับดูครับว่าจะมีตัวที่ถูกใจหรือเปล่า พอลงมาดูก็จะเป็นเซตเดิมๆนะครับมาเวลแล้วก็เป็นพวก เนี่ย BTS อะไรเงี้ย ไม่มีแจ๋วๆเลยนะเนี่ยส่วนตู้ตรงนี้ถ้าราคาถูกหน่อยก็จะเริ่มมีแบบ พวกสควิดเกมหลากหลายขึ้นครับแต่มันจะตัวไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้สวยมากนะ ออมเล็ตอยากได้แบบไหนครับออมเล็ต โอ้ยนี่น่ารักจังเลยอ่ะอันนี้คืออะไร BTS ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ ออมเล็ตรู้ใครรู้จัก BTS ก็คอมเมนต์บอกนะครับเพราะเอ็มก็ไม่รู้จักนะ BTS คืออะไรนะ เพราะเอ็มรู้จักแต่รถไฟฟ้า BTS นะครับ
หา
น้องเฌอเบ็ทเอาไหนน้องเฌอเบ็ทเอานี่เหรอโอ้ยโอ้ยน้องเฌอเบ็ทเอามาเวลว่ะเจ๋งมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้อันนี้เหรอ
เฮ้ยทำไมดูมันเล็กๆจังเลยอะแต่ตัวมันใหญ่มันจะใหญ่ได้แบบนี้จริงๆเหรอเอา ไอรอนแมนทรอ นี่ครับแบล็คแพนเตอร์แล้วก็กัปตันอเมริกา แล้วก็ธานอสสไปเดอร์แมนเดอะฮักแล้วก็กรูท กูอยากได้กรูทอ่ะกูน่ารักอ่ะ ฮะหยอดให้น้องเฌอเบ็ทเลย
มาดูกัน
น้องเฌอเบ็ท
น้องจะเป็นหมุนนะมาเอาหยอดให้
น้องเฌอเบ็ทเอาดูดิกล้องมันเหมือนเล็กๆนะครับไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงนะ
เนี่ยแล้วหมุนเร็ว
มาหมุนหมุนหมุน
แอดหมุนนี่
หมุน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  หมุนอีกหมุนอีกหมุนเยอะๆ
หมุนนี่
อ้าวอ้าว
ทางป๊าป๊า
อ้าวอ้าว อ้าว มันกินเงินไปยัง
ไม่เลยแล้วอ่ะ
ยกครับคอย
มันขึ้นเงินยังโอ้ต้องแลกเหรียญก่อนเหรอ
เนี่ยแต่เราใส่ไปแล้วไง
อ้าว อ้าว โอ้
นี่ไง
เอาแล้วไง งานเข้าแล้วไง
วันนี้ทำได้มันต้องมีเสียง
อ้าว หยอดแบงค์ร้อยไปเมื่อกี้นะครับ
พ่อเอ็มมันต้องเป็นเสียงแบบ
เอายิ่งไม่ค่อยมีตังค์อยู่นะครับผมโอ้โห โอลองโทรไปเบอร์นี้นะครับโทรไปด่วนเลย
เออ
โอ้เอาติดต่อเลยครับติดต่อเลยครับมีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ครับโอ้ย หมุนไปแล้วนะครับ โอ้โหทำยังไงดีเนี่ย
มันพังเนี่ยพ่อเอ็มมันต้องเป็นเสียง้แบบนี้พ่อเอ็มมันต้องเป็นเสียงแบบนี้
โอ ใช่เหรอ เอออันนี้ดูลื่นๆไงไม่รู้อะ โอ้ยตายเลยให้โอติดต่อกันนะครับตอนนี้งานเข้าแล้วออมเล็ตไปเรื่องของออมเล็ตเร็ว ตอนนี้นะครับโทรถามเขาเขาบอกให้อ้อมมาด้านหลังตู้นะครับเพื่อปิดสวิตช์นะครับเป็นกำลังใจให้พ่อเอ็มด้วยนะจะโดนไฟช็อตหรือเปล่านะทำยังไงครับ
สวิตช์ที่ตู้ซ้ายมือข้างล่างเปิดปิด
เปิดปิดสวิตช์ใช่ไหมเจอแล้วเจอสวิตช์แล้วนี่สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับเปิดปิดเลยนะ อันนี้ครับเอาโอคุยนะครับ1 2 3ปิดแล้วเปิดเลยนะ ปิดแล้วก็เปิดปุ๊บอึ๊บเปิดแล้ว เปิดแล้วครับได้ไหมโอ อ้าวพ่อเอ็มอยู่หลังตู้ครับ เอาแล้วผมขอเดินออกไปก่อนครับ โอ้ยลำบากมากครับการหยอดไข่ครั้งนี้ ได้ไหม
มันหมุนครับผมแต่ว่า
มันหมุนเหมือนมันฟรีๆอ่ะไม่เหมือนตู้อื่นมันดังแกะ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 
ครับผมมันเหมือนมันอ่อนๆมันหมุนแบบ
หมุนหลวมๆอ่ะเฮ้ยลงมาแล้วโอ้ยลงมาแล้วโอ้ขอบคุณมาก
มาแล้วครับผม ได้แล้วครับผม
โอ้ยได้แล้ว ต่อไปเราก็รู้วิธีแล้วไปรีเครื่องด้านหลังครับ ใช่เหรอหุยสวย เฮ้ยโหได้สไปเดอร์แมนโคตรเจ๋งอ่ะดูดิ ออมเล็ตได้สไปเดอร์แมนเอ้ยไม่ใช่น้องเฌอเบ็ทได้สไปเดอร์แมนนะครับ หุยสวย
บ้างอยากเอาบ้าง
เอาไปเอาตัวไหน
อยากเอาบ้างอยากเอาบ้างอยากเอาบ้าง
เอาไปเอาตัวไหนคะ
พ่อเอ็มอยากได้กรูดแต่ฮักก็หล่อเนาะ ถ้าได้ฮักอ่ะถ้าแม่โอได้ฮักอ่ะ
ตัวเดิมหรือเปล่านะ
อ้าว เอาสุดท้ายโอก็โดนนะครับ
เอานี้นะมาเวลใช่ไหม
เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้วครับเมื่อกี้พ่อเอ็ม เอา
หมุนเลย
หมุนเลยคราวนี้จะได้หรือเปล่า หมุนอีก หยอดรอบสอง เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า อ้าวเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเรียกว่าไม่เข็ดนะครับ เฮ้ยโอ้โหแปลว่ามันต้องหมุนเยอะมาก
แล้ว
เฮ้ยได้ตัวอะไรอ่ะ
กัปตันอเมริกา
ได้เหรอ ออมเล็ตได้อะไร
สตีฟโรเจอร์
สตีฟโรเจอร์กัปตันอเมริกานะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับผมนี่เย้ขอบคุณนะโอ๊คกันเลย ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Omelet Kids Club นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ